สวัสดีชาวผู้ติดตามช่อง Follower อ่อนแก้ว Channel ทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้เรากลับมากับร้านเดิมอีกแล้วครับ แต่เป็นรายการใหม่เป็น EP 2 ครับ EP แรกเราอัดไปเมื่อวาน EP แรกเมื่อวานเราทำร้าน บุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ วันนี้เป็นบุฟเฟ่ข้าวแกงครับ และตอนนี้ เป็นเวลา 7:46 น.นะครับ 7:46 น.แต่เช้าเลยครับ ร้านนี้เขาเปิดเช้ามาก แล้วของหมดไวมากเลยครับ แบบประมาณไม่เกินบ่ายโมงบ่ายสองของก็หมดแล้วครับ EP นี้เป็นบุฟเฟ่ข้าวแกงหลังสวนลุมนะครับ พิกัดถนนสารสินนะครับ ก็คือข้าวแกงราคาหัวละ50 บาท อันนี้คือตำแหน่งในแผนที่นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเรามาจากทางถนนพระราม4ถ้ามาจากทางฝั่งคลองเตยนะครับ ตรงมาเลี้ยวขวาตรงแยก เนี่ยครับ มาเลี้ยวขวาเข้าถนนวิทยุทางนี้ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลาะสวนลุมมา แล้วก็มาเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสารสิน พอเลี้ยวซ้ายมามันจะมีร้านข้าวแกงหลายร้านนะครับ ขับมาเจอร้านแรกคือไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ร้านแรกนะครับ ร้านข้าวแกงบุฟเฟ่หัวละ50 บาท คือร้านที่2ร้านแรกมันจะเป็นข้าวแกงเหมือนกัน แล้วก็มีตู้แบบ เป็นแกงอยู่ในตู้ครับ แต่ร้านนั้นไม่ใช่บุฟเฟ่นะ ขับมาอีกร้านหนึ่งมันจะมีป้ายเขียนบอกเลยครับว่า หัวละ50 บาท แต่ว่าไม่มีตู้ครับผม ก็คือเป็นข้าวแกงใส่ถาดวางไว้ ก็คือเราชำระเงินก่อน50 บาท แล้วก็รับจานกับช้อนส้อม แล้วเราก็ไปตักข้าวตักแกงครับ แกงอ่ะผมนับแล้วอ่ะในถาดที่เขาวางนะ มีอยู่12ถาด แต่ตอนที่ผมมาทานณเวลาเนี้ยเขายังทำเสร็จไม่หมดมั้ง เพราะว่าผมมาเช้าเกิน 7:46 น.เขาทำเสร็จ10อย่างเอง มันยังมีถาดว่างอยู่อีก2ถาดที่เขายังไม่ได้เติมอาหาร ก็อันนี้คือพิกัดนะครับ เนี่ยพอเราเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสารสินแล้วใช่ไหมเราจะเจอร้านข้าวแกงร้านแรกที่เป็นแบบอยู่ในตู้อ่ะ ไม่ใช่นะครับ ให้ขับเลยมาอีกร้านหนึ่งเป็นร้านที่2ข้าวแกงบุฟเฟ่หัวละ50 บาท ไม่จำกัดเวลาเหมือนเดิมครับผม นั่งกินได้ตั้งแต่ร้านเปิดยันร้านปิดเลยครับ จนกว่าเราจะอิ่มเลยอ่ะ จนกว่าเราจะอิ่มหรือจนกว่าร้านจะปิดครับ ก็ถือว่าคุ้มครับ กับข้าวเยอะด้วย รสชาติก็ถือว่าอร่อยคุ้มค่านะครับ ความคุ้มค่าผมให้คุ้มอ่ะ ก็คือพูดง่ายๆถ้าร้านบุฟเฟ่ร้านไหนเอาแบบ ผมรีวิวด้วยตัวเองนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่คุ้มผมคงไม่ลงทุนขับรถมารีวิวเองอะครับ เพราะว่ามันไม่มีใคร จ่ายเงินมาจ้างผมหรอก คือช่องผมอะ subscribe ยังไม่ถึงยอด subscribe ยอดผู้ติดตามยังไม่ถึง100คนเลยครับ แน่นอนเรื่องสปอนเซอร์อะไรอะไม่มีอยู่แล้ว ไม่มีใครจ้างผมมาถ่ายอยู่แล้ว อันนี้เป็นช่องส่วนตัวผมมาถ่ายเองรีวิวเองครับ ก็เราเน้นรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม ก็พิกัดหลังสวนลุมครับผม พิกัดถนนสารสิน หัวละ50บาท ร้านน่าจะเปิดตอน7โมงเช้ามั้ง เริ่มกินได้ตอน7โมงเช้า และประมาณสักบ่าย2บ่าย3ของก็น่าจะเริ่มหมดแล้ว ถ้าใครที่เป็นสายข้าวแนะนำให้มาร้านนี้นะครับ แต่ถ้าใครเป็นแบบพวกที่ว่าแบบชอบเส้นชอบก๋วยเตี๋ยว ก็ร้านแรกเลยครับ ร้านแรกคือไม่ใช่ข้าวแกงบุฟไม่ใช่ข้าวแกงร้านแรกที่ผมพูดไปเมื่อข้างต้นนะคำว่าร้านแรกหมายถึงร้านที่อยู่ใน EP แรกครับ สกาก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ บุฟเฟ่ ถ้าใครที่เป็นสายเส้นชอบก๋วยเตี๋ยวก็ไปร้านแรกเพราะว่า2ร้านเนี้ยเปิดเวลาใกล้เคียงกันครับ ร้านนี้เปิด7โมงแล้วของน่าจะหมดประมาณบ่าย2บ่าย3ส่วนก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่เตาถ่านของพี่บี้เดอะสการ้านนั้น เปิด9โมงปิดบ่าย3แล้วพอบ่าย3เขาจะเปลี่ยนเป็นหมูกระทะแทนหมูกระทะก็เป็นแบบ à la carte ไม่ใช่บุฟเฟ่ แต่ร้านเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนนะครับถ้าใคร สงสัยหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดสามารถทักมาถามผมได้หรือว่าคอมเมนต์ได้นะครับผม แกงมีหลายอย่างเลยก็ตอนนี้ที่ผมตักมามี3อย่างนะผมตักมามี ผัดผัก แล้วก็มีเหมือน ปลาผัดถั่วใส่ปลาปะ ปกติผัดถั่วเขาจะใส่เป็นหมู3ชั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เป็นเนื้อปลาครับ แล้วก็ตักมาอีกเป็น เนื้อเป็ดเป็ดทอดกระเทียมเนี่ยคือหัวละ50บาทแต่ได้กินเป็ดอ่ะคือมันคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงอะครับ ถึงแม้เป็ดมันจะกระดูกมันเยอะก็เถอะแต่ก็เนื้อเป็ดมันก็แพงอ่ะ50บาทได้กินเป็ดด้วยแถมได้กินไม่อั้นนะครับคือคุ้มอยู่แล้วล่ะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดชอบรายการเนี้ยแนะนำร้านบุฟเฟ่ สำหรับคนที่ว่ากินจุหรือคนที่ว่าแบบรายได้น้อยแต่ทานเยอะอย่างเงี้ย ผมจะหาร้านพวกนี้มาแนะนำให้นะครับ EP นี้เป็น EP ที่2เป็นร้านที่2นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ชอบรายการนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับหรือกดดูจนจบคลิปให้มันขึ้นยอดวิวให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับผมมีหลายรายการครับ ก็มีรายการอาหารแบบนี้แหละแล้วก็รายการเกี่ยวกับ ข่าวสารแกร็บเกี่ยวกับฟุตบอล แล้วก็ชีวิตวอล์กต่างๆเนี่ยรายการอาหารคนคุกก็มีก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย